สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ oppo reno 6Z 5G นะคะ อาการเสียก็คือจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวหน้าจอกันนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นจอเทียมนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจอเทียมนะคะ เปลี่ยนไปก็จะแจ้งก่อนว่าจะไม่ จะสแกนลายนิ้วมือที่จอไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดู หน้าจอกันนะคะ ว่าเปลี่ยนไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่ามันใช้งานทั่วไปได้นะคะ แต่ถ้าจะเอาไว้เล่นเกมนะคะ หรือว่าเอาไว้แบบลื่นเหมือนกับจอที่ติดมากับเครื่อง อันนี้มันก็จะไม่ได้นะคะ โอเค ขั้นแรกเราจะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้ต่ำที่สุดกับสูงที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ประมาณ
อันนี้เพิ่มแสงสว่างให้สูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงที่จอได้นะคะ ต่อไป มาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ เราก็วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะ
แอนทิ้งเป็น Oppo
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ
ขาย ราคาเปลี่ยนหน้าจอจะอยู่ที่910 บาท
ทัชสกรีนได้นะคะ
แล้วก็ค่าซ่อมจะได้รับเครื่องเป็นพรุ่งนี้ไม่เกินพรุ่งนี้ไหมคะ
ต่อไปสีจอนะคะ
อันนี้ทิ้งเครื่องไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเขียนเป็นใบรับซ่อม
นี่นะคะสีจอ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ตรงนี้มันเป็นเพราะจอใช่ไหมคะ
ต่อไปปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับ
ใช่ค่ะเป็นที่จอก็คือตกโดนลงข้างใน
ปุ่มเมนูปุ่มโฮมกดได้นะคะ
เอามาซื้อของมาจบเลยอย่างนี้ไม่มีปัญหาพอรับเครื่องมาก็เนี่ยเลย
นี่นะคะ
อืม
ทักไปเขาก็ไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
นี่นะคะ
อะไรต้องมาเสียของเก่า
เหมือน
นี่นะคะ
ระบบทัชสกรีน
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ก็เลยไม่ให้กดปิด
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สีหน้า